โอวาทธรรมสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร มนุษย์เข้าถึงได้ทุกภพภูมิ เกิดมาเป็นมนุษย์นี้เอง จึงมีจิตใจที่เข้าถึงทุกภพทุกภูมิ เป็นอบายก็ได้ เป็นมนุษย์ก็ได้ เป็นเทพก็ได้ เป็นพรหมก็ได้ เป็นอริยะก็ได้ และก็เป็นได้ในปัจจุบันนี้เอง ตามสมควรแก่การปฏิบัติ เมื่อมาปฏิบัติอยู่ในทางแห่งอกุศล อันไม่ใช่มรรคทางแห่งการพ้นทุกข์โดยส่วนเดียว ก็เป็นมนุษย์อบาย เป็นมนุษย์นรก มนุษย์เดรัจฉาน มนุษย์เปรต มนุษย์อสุรกาย แต่เมื่อมาปฏิบัติในทางของกุศลน้อย หรือมากขึ้นโดยลำดับ ก็เลื่อนชั้นขึ้นเป็นมนุษย์มนุษย์ มนุษย์เทพ มนุษย์พรหม ก็เป็นอันว่าสุดโลก เมื่อละได้ คือปล่อยความยึดถือได้ ก็เป็นมนุษย์อริยะ ก็เป็นโลกุตระขึ้นไปโดยลำดับ จนถึงละวางได้หมด ตัดสังโยชน์ได้หมด ก็เป็นมนุษย์สวิสุทโธ มนุษย์ที่บริสุทธิ์ในที่สุด